รอก่อนรอ รอนั่งรอก่อนรอไม่พาเพลินรอก่อนรอ รอก่อน นี่รอ รอก่อนเดี๋ยวให้เนี่ย รอนิดนึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งไม่เอาใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นเด็กดีป่ะเป็นเด็กดีต้องรอ ต้องรอก่อนนะเด็กดีต้องรอนะพาเพลินเป็นเด็กดีนะรอ รอ อันนี้แสดงว่าไม่ค่อยเท่าไหร่น้ำลายไม่แตก <laughs> เอาไปพอก่อน สามชิ้นแล้วสามชิ้นแล้วอย่ามอง เรากินข้าวใช่ไหมเรากินข้าวงั้นแม่ไปกินเอ้ยแม่ไปเก็บขนก่อนนะ แม่ไปกินข้าวก่อนแม่ไปเก็บขนพาเพลินก่อนนะนะแล้วอยากให้ป้าขึ้นไปส่งนะ นะ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงเนาะพาเพลินฟังแม่ดิเอาเป็ดขึ้นไปด้วยนะเนี่ยเป็ดหนูอะรู้ป่ะ เอาเป็ดขึ้นบ้านไปด้วยยังไม่เอาขึ้นตอนนี้ยังไม่เอาขึ้นตอนนี้ลูกอีกครึ่งชั่วโมง
อุ้ยยังยัง นี่ผมเพิ่งบอกว่าขึ้นบ้าน
ยังยัง ไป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  แม่ไปก่อนแม่ไปพาเพลินไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้ก่อนไม่กินข้าวหรอถ้าไปอ่ะขึ้นบ้านแล้วข้าวไม่ได้กินนะเอาไง
ทำให้มันงงอยู่ทำให้มันงง
อย่างงงอย่างงง อ่ะอย่างงงโอเคโอ้ยถีบโอ้โห
เอา ไป
ปั๊บ ตีนไม่ได้เช็ดเลย เออเออที่นอนแม่เออเออ
เออเออนมแพะก็ไม่ได้กิน
เออ เออแผ่นเห็นแผ่นปูไหมน่ะกระเดิดแล้วล่ะ
หือ
แผ่นปูอ่ะ โอ้โห
ถีบซะ
อือหืออือหือ อือหือ
โอ้ย
ไปเช็ดตีนก่อนโนไปก่อนเลยไปเช็ดเท้าก่อนเลย ไม่ฟังด้วย
บอกขึ้นบ้าน
หรอมันร้อนมันนะเด ไม่ได้เปิดแอร์เลยค่ะป๊าเปิดแอร์เลย ป๊าเปิดแอร์หน่อย โอ้โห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 อ่ะหนึ่งสอง อือหือ อะไรวะเนี่ยแล้วที่นอนแม่ทำไงเนี่ยไม่ได้เช็ดเท้าอ่ะป้าเช็ดมาป่ะ
นี่อะไร
นั่น
โอ้โห
พอพอก่อนพอก่อนพอก่อนเช็ดตีนก่อนไม่เอา
มาไหม
ไปเช็ดเท้าก่อนไปเลยไปลงข้างล่างเลยไปก่อน
ลงมา
นั่งลงดีๆป้าขยับพื้นนั้นยังอ่ะ
นั่งรอ
ที่แผ่นปูอ่ะ
มันก็จะยกไว้นี่ไง
โอ้ เออเออเออ ตามถ่ายไม่ไหวว่ะ ฮะ ดูดิ ไม่เหนื่อยเลยอ่ะขึ้นวิ่งเมื่อกี้แล้วยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ มา อือหือ พอได้แล้วมั้ง พอได้แล้วมั้ง เออนอนพักไปได้แล้ว